นี่ไง ของแท้นี่ นี่ครับ นี่ครับประชุมวันแรกนะครับนะทำหน้าที่ครูฟิว ไม่ได้ใส่สูตรมาแล้วแม่นวดเหรอนี่ถอดสูตรทิมแล้วนะยกโซฟาบานี่นะเตรียมประชุมผู้ปกครอง เอาลงไปวัดสอง
ทางทีสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุม ผู้ปกครองนักเรียนนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เดินทางเรียนแล้วก็กำหนดการไว้เวลาเก้านาฬิกานะครับเดี๋ยวช่วงระหว่างนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมจากท่านผู้ปกครองที่เดินทางมาถึงแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบ
ชุดนักเรียนเครื่องแบบนักเรียนอาจจะเป็นชุดนักเรียนชุดลูกเสือชุดอะไรก็แล้วแต่นะครับเครื่องแบบนักเรียนคุณแม่ซื้อเกิน มันมีงบให้ห้าร้อย